พอ รถนู่นก็จอดอยู่ไกลได้แหลนกันแล้วจ้ะเดี๋ยว กินไว้หมดก่อนอ้าว ได้เรื่องเป็น แต่นุกไปหน้าจริงคำว่าศิลปินเรามีความสุขความบันเทิงหมอไม้ ขอบคุณมากครับวันนี้โดย พี่เจ้าเว้งพี่เจ้าเว้งนี่ก็ ตอนนี้ตันไปดูแลเรื่องรถไต่ตั้งให้นั่งหนองเดียวได้เล่นคืนนี้พี่น้องปรบมือให้กับพี่เจ้าเว้งนี้สักทีเดียวกับแฟนครับที่เคารพขอบคุณมากครับ พี่เจ้าเว้งขอบคุณมากพี่น้าของตัวเองให้รอดนะพี่ ใจเพื่อที่มีปัญหาเรารับก่อน นวงแกป้านักเลงไปคุมดูแล รถไต่ตั้งนู่นไล่แล้ว ขอบคุณหมากับนะรถไต่ตั้งเตะไล่ให้กูบอกแล้วเพื่อแคบเราแล้ววันเทียงไม่เกี่ยวกู ไล่คนแล้วพอแรงแล้วรบไหนนั่ง คอยไล่คนจันยาโรคน ว่ากันไม่ไล่ให้ไม่ใจแล้วนั่นอย่าไปย่อยทำไมใจบ้านเราเรื่องวะกรุงเทพมัน บนนี้มันตีตายนะกูตายแล้วกันแล้วโยก็ใจไหลได้เอ็น นี่ปีแก้วกันช่วยเรือ ปีแก้วจากจองจ้ำกับ ผู้จัดการควายข้าวนะครับนะ ผู้จัดการควายข้าวปีแก้ว อันนี้คุณจุลพล เลอวิจิตร
มึง เห็นแล้วมาปุ่นแก้วตันพลตำรวจที่กีรินมาแล้ว
เห็นแล้ว
มึงแรงกับแกทีว่าคว้าไอ้กูเป็นนักเก้าแล้วจองจ้ำทีที่
อ๋อแล้วอังอีใต้ห้องแล้วไปประกาศก้าวเพื่อ ผู้ประกาศจองจ้ำก็เล่นปุ๊บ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  เวลาก็ไม่ใจฮิตคุณรู้ไหม เห็นไหมรายการเขา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการครอบครัวข่าวช่อง3ค่ะวันนี้เหตุเกิดที่ กรุงเทพมหานครนะคะเนื่องจากว่ามีการปะทะกันระหว่างรถไต่ถังกับคณะหนังตะลุงค่ะลูกคู่หนังตะลุงบาดเจ็บ2รายค่ะคณะรถไต่ถังเสียชีวิต1คนตลอดถึงนายหนัง
เหมือนหมอลำปากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน เนี่ยกูแปลไม่ตกตอนกลางตอนเดียวไม่รู้แปลว่าปลื้ตอนน้อยเต็มว่ามวนเอ้ย มันก็อย่าชูบนี่ เดี๋ยวรู้ไปเป็น
มวนเอ้ยมันแปลว่าสนุกไม่ได้ขอบุรี
มันแปลว่านุกเนี่ยตุกไอ้ร้อยก็อย่าชูบเหมือน ใจเราปักจือ
พี่นุ้ยร้องได้บ้างไหมเพลงอ่ะ
ผมได้ตุกแนว มาริวันนาได้จ้ายันได้
ก็มาริวันนาสักเพลง ขอเพลงมาริวันนาแต่ว่าให้จ้ายันร้อง
ให้ไร ก็ไงจ้ายันรองมาริวันนา
ฟังครับพี่เป้าจะร้องเพลงมาริวันนา
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรคิดถึงนางฟ้าอรชรป่านที่นางนอนหลับเร็วหรือยังไก่จ้า
อยากไปพ้นก็แล้ว แต่มันกลัวและคุมไรเจ้า ก็เพลงสายันมั้งเพลงสายันแต่ไงมาดีวันหน้ารอง ฟังครับอาจารย์ไข่จะร้องเพลงของพี่เป้าครับเชิญ
ประตู ห้องเช่า มีรองเท้า สองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้น
อีติมตานี่
รองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยแค่เลยก่อนนี้ แปลกใจ อะไรกันนี่ หน้าห้องน้องมีหัวใจเปลือโช
ไอ้ไรก็ บาจุน ห่อได้แนว เสียงดีนู่นเลย ร้องดีปณีสรุปว่าบวช มึงเชื่อจะบวชว่าอย่าเป็นเลยนักร้อง
พี่นุ้ยนี่เงิน
ไร เดี๋ยว คือ ตัวเป็น ไร หัน คือ
ไอ้ไรอะคะ
คือ หันไอ้ไร
พูดอะไรกับพูดมาตา
นมัสการเนาะ จีบยิงเอาไว้ตั้งตาน อ้าว น้องสาว
ค่ะเรียกกันเรียกมาเลย
พี่อยากตามน้องวัน พี่เจอไร
อ๋อ ไปแจ้งคือโรแล้วครับพี่เตง
ไอ้ร้อยรู้จักน้องไหม
ชื่อเตงนะคะ
ครับตึงน้อง
น้องชื่อเป็ดค่ะ
โอ้ คือ เป็ด
พูดได้ค่ะพูดตรงๆพูดตรงๆเลยเข้าใจไหมไม่ตรงนั้นพูดตรงมาเลย
ถ้าน้องอนุญาต พี่ จะพูดตรงๆพี่จะพูดแบบ ขึ้นเหยียบบนตีข้างไก่
ไอ้ไรเราขึ้นเหยียบบนตีข้างไก่
คือไม่อมคมให้ ไปคมไปคมว่ากูแล้วไปไอ้ยะไอ้ทำไมไม่ปะก็อ๋อ แม่เอ้ยแม่ คุ้มแก่ตาย
เลขอะไรอะคะ
น้องจ๋า ปีนี้เป็นผัวพับรัก
น่าสงสาร
ข้างล่างเลยก็ได้นะ ช่วยผับตรงกลางอยู่
พูดได้พูดมาเลยค่ะ
น้องจ๋า พี่จะเปรียบหัวใจของพี่เหมือนลูกม่วงเบาหนึ่งลูกที่หวินหลุด